สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในชุดของใช่แล้วครับวันนี้ผมอยู่ในชุดของสายฟรีนั่นเองโดยที่วันนี้ผมจะแต่งตัวชุดสายฟรีไปลงในโซนฟรีสไตล์กันนะครับวันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนขั้นเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็เก็บไว้แล้วเนาะเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเริ่มต้นขั้นซีซั่นใหม่แล้วนะครับส่วน clan เนี่ยผมไปอยู่ clan ใครไม่รู้เนี่ยเขาไม่ได้ on ตั้งหลายเดือนแล้วนะครับที่ผมเข้ามาอยู่ใน clan นี้เพราะว่าผมจะปลอมตัวด้วยแหละปลอมตัวเป็นไก่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมได้ทำการแลกนี่เลยตัวคูปองแลกปืนนั่นเองแล้วก็นำมาสุ่มตู้ Lucky Royale ล่าสุดนะครับเป็น Weapon Royale นะเป็น skin ปืนนี้เลยครับแต่ผมก็ยังสุ่มไม่ได้เนาะเลข lucky ผมขึ้นไป122แล้วอีกไม่กี่ทีผมก็ได้ละเหตุผลที่ผมเข้า clan นี้มาก็มีประมาณนี้นะครับก็คือหลักๆก็เข้ามาทำคลิปด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตหัว clan ด้วยนะครับที่ผมเข้ามาเขาแบบเปิดอนุมัติเองผมก็เลยกดเข้ามาเลยเห็นเลเวล2นะครับเพราะว่าต้องใช้เลเวล2ในการแลกของในตู้ Royale เนาะโอเคครับวันนี้เราจะไปเข้าโซนในที่ท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าเดิมท่าปืนสุดเท่ของเรานั่นเองแล้วก็มีท่าปักธงที่เป็นท่าหลักของเราในการทำคลิปครั้งนี้นะครับใครที่พร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับเอ้ยแล้วอัปเดตมาใหม่เนี่ยใครที่เล่น rank ผ่านคอมก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมก็ปรับนิดๆหน่อยๆนะผมก็รู้ดราม่าเรื่องนี้มานิดนึงถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าครับไปมาครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนฟรีสไตล์ของเราก่อนเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะมาจีบสาวด้วยการแต่งตัวสายฟรีนะครับมาดูกันว่าสาวสายเติมเนี่ยเขาจะสนใจไหมสายฟรี ยังไงสายเติม ผมกดเด้แต่งตัวเนียนนะครับแต่ว่าขั้นอาจจะไม่เนียน เฮ้ยแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยขำเพื่ออะไรวะ จะขำเพื่ออะไรอ่ะ เอ้าสาวเมินวะ เดี๋ยวมุดเลย แบบนี้มันต้องมุดครับ นี่ นะ <laughs> ชื่ออะไรครับโอ้โหสาวเดินหนีอ่ะ สาวเดินออกหนีเลยอ่ะ เขาไม่สน แล้วเขาสนใจนายเหรอ ไปนู่นแหละ นี่เต้นด้วยเต้นด้วยสาวสายเติมอ่ะผมจีบเขาเยอะเนี่ย ชอบกูเปล่า <laughs> หลงตัวเองอ่ะ หลงตัวเอง กดขำโอ้ไม่มีท่าขำเลยดิ โหแรงแกนเลยไง พูดปุ๊บมาปั๊บแบบถ่ายแรงแกนนี่ตีไก่ใส่เลย ไปแต่งตัวทีดีก่อน แต่งแบบนี้มันผิดเหรอ เฮ้ยมันเปิดว่ะมันเปิดก่อนว่ะเปิดก่อนได้ปุ่นนะระวังนะ นี่ปักธงรัวๆเลยดีกว่าไปครับทุกคน เขาไม่เอามึงหรอก <laughs> แล้วเขาเอา โอ้พิมพ์คำหยาบไม่ได้ด้วยขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับมาเดือดมาเดือดมาเวเดือดครับซีโฟเมืองไทยวันนี้ เอาสาวมาสาวมา เอาดิสาวดิสาวดิสาวเชือกอะ ปากเขาอ่ะ สาวมาซ้ำเติมโอ้โห ทำปากเก่ง ครับ คน ปาก ดี ด่าตัวเองนะ เอาออกไปแล้ว เจออีกแล้วครับตัวเรือน <laughs> ไปละ เฮ้ยเจอสาวเจอสาว เขาต้องชอบผมไม่แน่เพราะว่าผมนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเป็นไง ถึงจะแต่งตัวสายฟรีแล้วมีปักธงสาวก็ไม่ชอบครับ ต้องแต่งตัวสายเติมเท่านั้นนะ ถ้าแต่งตัวสายเติมจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่นี่แต่งตัวสายฟรีสาวคงไม่ชอบ พี่มีดุลนะ อ๋อเขาบอกพี่มีดุลนะ ผมชอบพี่นะเน่ พี่มีโนต้อยหน่อยนะ ใจเกเร ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี เหลือ5 คนในห้องละเฮ้ยเราคนนี้เขาต่อยอะไรผมเนี่ยอยากมีมวยเนี่ย พี่ปักธงอีกอ๋อเขาชอบดูปักธงไง มีแฟนยัง เฮ้ยล่าสุดจีบผู้ชายแล้วนะผู้หญิงไม่สนใจจีบผู้ชายดีกว่า ให้มีโอ้ยน่ารักจะบุญเร็ว ภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่นช่วงนี้นะ ฮิตกันจังเลยคำที่แบบพิมพ์ไม่ถูกเนี่ย โอ้ยผมชอบ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับแหมใจเกเรมาครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนฟรีสไตล์ของเราเลยดีกว่าแหมห้องที่แล้วก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยคนเดิมปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่คนเดิมแหมเป็นสาวเหมือนกันตั้งแต่เป็นสาวเป็นนายหาผู้ชาย <laughs> นี่เฮ้ยผมไปเปลี่ยนท่า AK มาด้วยนะ นี่ไง เดี๋ยวท่าก่อน 7K มีท่าเดียวกดทั้งวัน ห้องนี้เหมือนเข้ามาเดินกันเฉยๆอะ สคริปต์ ไม่ใช่ครับ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ลงสคริปต์ได้ด้วยเหรอ ท่าเหมือนเมื่อก่อนปะ อะไร สอนลงหน่อย ดูใน YouTube เลย ไม่มีขำว่ะนายไม่ได้เอาขำมาด้วย เฮ้ยปาดคอใส่ว่ะ ปักธงเลย ธงไม่ขึ้น สคริปต์เปล่าแบบนี้ เพราะถ้าปกติสคริปต์มันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหม เฮ้ยของจริงอ่ะ <laughs> ของจริงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนคำพูดไปเกินเมื่อกี้ยังกดปาดคอใส่เลยเมื่อกี้ปาดคอใส่อยู่เลยมีคนมาดูด้วย ของปลอม นี่ ไปด้วยได้ไหม ตอกตอกเปล่าพี่ไม่มีน้องสาวนี่เห็นไหมสาวชอบสาวชอบธงไม่ปักนี่ไม่มานะต้องปักก่อนนะ <laughs> สาวชอบสาวชอบ หนุ่มเมซุนคนนี้ เฮ้ยมีคนให้ดอกไม้ด้วยเป็นไงเป็นไงสาวติดใจติดใจธงพี่แล้วสิ แอคธงโชว์สาวสคริปต์ไง สคริปต์ไงก็นายบอกเองเหรอไม่ใช่เหรอว่าเป็นสคริปต์ไงเราก็สคริปต์นี่ไง นี่เดี๋ยวปักให้โชว์อีกรอบ แน่เฮ้ยมันเขามุดแล้วอ่ะพ่อหนุ่มคนนี้เขามุด หาผมว่ะ18 19ฮะข้างหลังแหมเหมือนจะจีบกันนะ นี่ เดี๋ยวท่าปืนหน่อย ขอยืมถ่ายรูปหน่อย โอเคเดี๋ยวผมให้เขายืมถ่ายรูปก่อน ได้ เขาพูดดีเขาพูดดี ตรงเขาเราเนี่ย <laughs> ขี้แพ้เกินผู้หญิงก็ขี้แพ้ขี้แพ้จังเลยอ่ะเราอ่ะ เนี่ยมีสาวไปแอคด้วย <laughs> ผัดกันแอคอ้าวธงหาย เอามาเดี๋ยวผมปักให้ใหม่เดี๋ยวผมปักให้เขาใหม่ ขอโทษนะที่พูดไม่ดี โอ้ยเขา <laughs> โอเคครับไม่เคือง ถ้าเขากล้าขอโทษผมก็กล้าแบบที่จะคืนดีด้วยนะ ออกโอเค รอบวกใจดีโอ้พูดดี ปากหวานปากหวานนี่ให้ใจผมได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับผมก็จะไปแอคโซนนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปในโซนเลยครับ เฮ้ย เจอสาว ไม่รู้ เฮ้ยมีหนุ่มมาดูเหมือนกันว่ะ เฮ้ยผมย่อให้เขาก่อน เจอสาวเจอสาวเฮ้ยสาววิ่งหนีสาววิ่ง มาด้วยกันปะเนี่ย โหเดินหนีวะเดินเมินว่ะเดินเมินว่ะโอ้ผู้ชายตามทั้งห้องอ่ะ แบบนี้ผมก็ต้องจีบบ้างดิ
ใช่ใช่
มีแฟนยังสุดสวย เปากหวานปากหวาน โชว์คารมไปหนึ่งที ดีครับ <laughs> โอ้โหผู้ชายทั้งห้องอ่ะแล้วแบบผมเป็น ใช่ไหมเขาบอกว่ามีใช่ไหมเมื่อกี้ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมีคนมาจีบสาวคนเนี้ย เจอแต่พวกหญิงโอ้คนนี้ไม่หญิงเหรอเมื่อกี้เดินหนีเลยนะ ไม่ชอบนายอ่ะ คนข้างๆเหรอเจอแต่พวก เอาเดินหนีละ โอ้โห โคตรเจ็บ เขาบอกไม่ชอบผม เจอแต่พวกหญิงโอเคเดี๋ยวผม หยิบปักธงเลยดีกว่า นี่ แอคหน่อยแอคหน่อยห้องนี้ ของมีมันต้องแอค เฮ้ย ปักรัวไปเปล่า เน่ ธงนายเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ มีธงหาแลกแฟน <laughs> โคตรอ่อยอ่ะเนี่ย เนี่ย ขอยืมทำคลิปหน่อยเฉยๆครับ มีเปล่า เอ้ยไปไหนแล้วอ่ะมีเปล่ามีเปล่า เฮ้ยเน่นะเฮ้ยเดี๋ยวผมปักธงให้เขาก่อน อะไรอ่ะทำไมต้องเจอแบบพวกขี้แท้เนี่ย เนี่ยให้ยืมทำคลิปได้เนี่ยให้สาวยืมทำคลิป เอาแต่ว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวนะผมถามมาก่อนเมื่อกี้ ไม่ชอบผมไม่ใช่ หรอ แอคเพื่อเอาก็ของมีอ่ะ ถ้ามีให้กด รหัสนายเหรอ เพื่อ สังคม Free Fire ที่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าผมมาปักธงในโซนนะ สำหรับใครที่ถามเข้ามา <laughs> เอาไม่ใช่นะมาแอคโซนเฉยๆครับแหมเติมมาเยอะมีปักแล้วไงอ่ะ ก็มีแล้วไงอ่ะ ปัก ขำขำ นี่ก็ปักขำขำ เอ้ยขำใส่วะ เอาก็เขาพี่ตั้งไง แต่เธอไม่ชอบเราไม่ใช่หรอ <laughs> เราลองคิดดูแล้วเราจะ จะคิดผมจะคิด โอ้ เห็นแก่เงิน มาสิสร้างห้องโอ้โห ไม่ผมรอบวกเลย ไอ้นี่ ผมเล่นในคอม นะ เฮ้ยเอาจริงดิจะสร้างห้องจริงดิ เฮ้ยถ้าสร้างห้องผมก็เอานะเอาเงียบเป็นสักพักกำลังคิดอยู่1 ชั่วโมงต่อไป อะไรอ่ะผู้หญิงเขาเหมือนจะปกป้อง ผู้หญิงแบบนี้ฮะ จริงๆแล้ว ก็สวยเลือกได้ ในคอมก็อยากเล่นอะไรนะ อ่านไม่ทัน เอาย่อให้ผมเฉยเลย สรุปยังไงเนี่ย บวก1ไอ้นี่ก็บวก1จังเลยแม่ เดี๋ยวบวก2หรอก ชีวิตก็ต้องกินต้องใช้ อ๋อยุคนี้โควิดค่ายากหมากแพง สบาย ผมชอบอ่ะ กินเงินมันหอมโคตรปั่นโคตรปั่น อันนี้ขำจริง ที่รับแอดหน่อยอ๋อเขาบอกให้ผมรับแอดด้วยนะ ลูกคุณหนูท่านี้ผัวเก่าเติมไหม มีท่าอื่นไหม โอ้โห ขอดูทุกท่าหน่อย อันนี้ให้เธอนี่ ผมอยากดูว่าเขามีท่าอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีท่าให้ดอกไม้ด้วย ท่านี้ให้เธอ เอ้ามีแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยไอคนนี้มีท่า AK อ่ะ คือเติมเองอ๋อมีตบมือด้วยโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆเพื่อเธอเฮ้ยผมเจอสายเติมอ่ะสายเติมเขาจีบกันอ่ะ